สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาทักทายกันในวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เหตุการณ์สำคัญได้เกิดขึ้นตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เราขอย้อนกลับไปเมื่อราว สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว ในเขตชมพูทวีป ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี เป็นวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ณ ใต้ร่มสาระในเขตอุทยานลุมพินี ปัจจุบันนี้อยู่ในเขตประเทศเนปาล และเหตุการณ์ต่อมาเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนพุทธศักราช เป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ใต้ร่มโพธิพฤกษ์ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวราเสนานิคม ซึ่งอยู่ในเขตประเทศอินเดียในปัจจุบัน และเหตุการณ์ครั้งสุดท้าย เมื่อหนึ่งปีก่อนพุทธศักราช เป็นวันเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ใต้ร่มสาระในอุทยานของเจ้ามันระ เมืองกุสินารา ซึ่งอยู่ในเขตประเทศอินเดียในปัจจุบันค่ะ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดตรงกับวันเพ็ญเดือนหก หรือเดือนวิสาขะนี้ทั้งสิ้น ค่ะ เราจึงน้อมรำลึกนึกถึงเหตุการณ์นี้ในวันวิสาขะ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ต่างนอบน้อมรำลึกนึกถึงเหตุการณ์สำคัญขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประกอบพิธีบำเพ็ญบุญกุศลพุทธบูชาต่างๆ เพื่อเป็นการถวายสักการะรำลึกถึงแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ประเทศไทยได้ประกาศให้วันวิสาขบูชา เป็นวันหยุดราชการ โดยพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และพระบรมวงศานุวงศ์พระสงฆ์ประชาชน จะมีการประกอบพิธีต่างๆ เช่นการตักบาตร ฟังธรรม พระเทศนา การเวียนเทียนเป็นต้น เพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงพระรัตนตรัย และเหตุการณ์สำคัญทั้งสามเหตุการณ์ดังกล่าว ค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวต่างๆ ของวันวิสาขบูชา หากท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดที่ได้มีโอกาสไปรักษาศีลปฏิบัติธรรม ทำการกุศลประการใดๆ แอดมินปาSatomi ขอนอบน้อมอนุโมทนาบุญ ในกุศลผลบุญของท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ